สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขูสุขคนครับพี่น้องฮัลโหลปัวข้าวบอกข้าวแจ้งข้าวพี่น้องเช่า เอฟ ซี ชมรมโตเกียวมิวสิกเฮาเด้อพี่น้องเด้อวุ้ยบอกโบราณบอฮัลโหลปัวข้าวบอกข้าวพี่บอกข้าวน้องมื้อนี้ มื้อนี้ไม่ค่าอย่างว่าติพี่น้องมื้อนี้ก็สิบอกพี่น้องว่ามื้ออื่น สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับพี่น้อง เอองานฉลองเสาเอกเสาโท งานยกเสาเอกเสาโท เสาเอกเสาโทก็เป็นงานนะพี่น้องอันผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่ มาอัน ขาหักอันลิงอันเป็นใครก็เป็นงานเลยพี่น้องเพราะว่า โตเกียวมิวสิกเนาะมืออนสิเชิญชวนครับพี่น้องมาพี่น้องมาเบิ่งหมอลำมาเบิ่งคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตนะหนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่งเบื้องต้นนะเออฟรีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องวงใหญ่นะครับมีอินฟูมารับเชิญนะครับน้าหนอกน้านุ่นมี พี่ดิวธีรพัฒน์กับมาซ้อมร้องเพลงมีเฮดโชว์มีเฮดหยังครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วมีการขายบัตรออนไลน์พร้อมราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทมืออื่นช่วงเช้ามีโรงท่านเบลเบลอาจจะบูนบ้ายหลายแต่ว่ายังมาขึ้นเน้นกลางคืนนะครับผมหนึ่งทุ่มนะครับผมระวังข้างหลังด้วยนะลูกค้าคืนค้าค้าค้า เออเอา มาเจอกันเด้อมืออื่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องตำบลพระรามเด้อพี่น้องตำบลพระรามปานน้องให้ขันค้นหาบ่เจอกันค้นหาก็ได้อันนี้วัดทุ่งเศรษฐีอยู่แถวแถวหันหลังพี่น้องเสิร์ชไปวัดก็ต้องผ่านบ้านข่อยอยู่แล้วบุยบ้านข่อยพนพันธ์แล้วอยู่พี่น้องเราจะตามนะครับ
ใครยังไม่ซื้อบัตร นะซื้อบัตรซื้อตั๋วเขากลุ่มด้วยพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
ว่าจะสอบถามว่าวันที่สิบสองเมษาว่างไหมคะ
และเล่นที่ไหนครับพี่
เล่นที่ชุมแพค่ะ
ชุมแพเอาเอาแบบไหนดีครับวงใหญ่ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะพี่เป็นรถแห่ค่ะ
รถแห่น่าจะไม่ว่างแต่ถ้าเป็นวงอะว่างอยู่ครับ ใช่
ไม่ได้รถแห่เลยค่ะ
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ จะได้จังเลยโอเคครับสวัสดีครับจ้า <laughs> สวัสดีครับ โอเค นะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มนะพี่ๆลืมอย่าลืมกดที่ลิงก์นะครับที่ลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มได้เลยนะนะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับเป็นมือเลิกงานย่ามดีที่ขึ้นเสาเอกเสาโทบ้านส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสวิกเรานี่แหละนะครับพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยอาทิเช่นเลยว่า การโชว์แสดงต่างๆของพี่ๆอินฟูเหล่าน้องๆอินฟูของเราที่จะมาร่วมเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีกับพวกเราด้วยแล้วก็ จะมีโชว์พิเศษจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็พี่ดิวธีรพัฒน์ด้วย เอออันนี้จะเป็นโชว์พิเศษแล้วก็มี กิจกรรมพิเศษอีกหลายๆกิจกรรมด้วย เอออะไรอย่างนี้นะครับมีหลายๆกิจกรรมด้วย เออ <coughs> อันนั้นอันมันขี่กันเนี่ยก็เอาลงมาข้างล่างซะเลี้ยงไว้ข้างล่างดีๆซะ อัน เออกล้องนี่เขาก็เก็บรวด ตั้งตรงตั้งตรงตรงรวดก็ได้พี่ไทยนี่ อืม ตั้งตรงตรงรวดเห็นมันแนวรวด <coughs> คิดว่าอย่างสั้นล่ะทีแน่เต้นเนี่ยตรงนี้ออกพี่แล้วล่ะมันเปลืองพื้นที่ ทีแน่เต้นนี่เดี๋ยวออกแท้แต่ว่า ซุ่มมัน อ่าโต๊ะ เก้าอี้กับโต๊ะบางส่วนนี่อาจสิยังอยู่แต่ว่าแต่เต้นนี่ได้มูฟแท้ล่ะ เพราะว่าเต้นเขาเขาบ่ได้ให้ผู้ใดมานะ <laughs> อยู่แล้วเพราะว่ามันบังหน้าห้าน อ่าทีนี้คือเต้น แมนก็คือพี่ไส้เขาเขาทั้งคางเลยเลยล่ะ แมนพอสิตัดอันนี้ออกน้ำอยู่ เพื่อให้เขาเก็บออกทั้งคางก็คือจอดรถทั้งนอกกับขนได้เลย เนาะ นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่ๆนะอันนี้คือเพจค่ายโตเกียวมิวสิกเด้อและที่สำคัญนะใครยังไม่ซื้อบัตรเข้า กลุ่มนะซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มนะครับเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วก็ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มได้เลยรับเชิญเพชรนนตุนไหมนะครับโอ้ยเพชรนนตุนนี่ยังดีพี่น้องเจ้าคือมักแต่เพชรนนตุนน่ะนะ <laughs> เออหมูเจ้าก็จะมันมักนะเพชรนนตุนนั่นอันเมื่อคืนนี่มีมีเกิดมาอีกดิเมื่อคืนนี่เออเพชรหมีสวดเมื่อคืนนี่หมูเจ้าได้เบิ่งบ่เพชรหมีสวด เออเพชรนนตุนมาเจอเพชรหมีสวดโลด เออเพชรนนตุนเนี่ยเจอเพชรหมีสวดเมื่อเมื่อคืนนี่เจอเพชรหมีสวด เออ นะครับ <laughs> เออ <coughs> เมื่อคืนในเพชรหมีสวดม้วนกบเมกอยู่อันออฟฟิศนะครับ เพชรโนนตุนเจอเพชรหมีสวดเข้าไปเว้ยมวนกุ้มเมฆครับพี่น้องเออ เจอเพชรหมีสวดซะแล้วเมื่อคืนนี่ เออ <laughs> เออเพชรหมีสวดก็มีเมนกน้องเบนคอยนี่ละเพชรหมีสวดเมื่อคืนเนี่ยเออ <laughs> ใครยังไม่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มเด้อพี่ๆนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพี่น้องครับ บัตรแค่ราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมเท่านั้นเนาะเพิ่มเติมก็คือเรามีโชว์พิเศษต่างๆจากพี่ๆน้องๆเหล่าอินฟูที่จะมานะครับให้ความสนุกสุขสำราญกับพวกเราเนาะมือแรงนี่แหละครับมืออื่นเนี่ยมือแรงนี่แหละครับหัวประคักจ้าว่าสั่นพ่อนุ่มเอาแคบหมูมาน้ำบอ เอามาแจกอยู่น้อยหนึ่งเอามาแจกบ่ได้หลายนะครับเอามาแจกอยู่ส่วนหนึ่งนี่แหละอืมงานไม่เล็กแล้วไม่เล็กจริงๆผมบอกกันเลยว่าที่แรกคิดว่าสิน้อยๆครับพี่น้องมันบ่น้อยแล้วล่ะเอาไปเอามานี่เราซื่อๆซะว่าแนวอย่างแนวกินหลายหลายพี่น้องเออเออเจ้าเว้าให้ชัดๆนะพ่อยี่หนุ่มเพชรหมีสวดอย่าเว้าเพลินไปทางอื่นเด้อเพชรหมีสวดท่องไว้หมีหมีหมีเพชรหมีสวดเออเป็นคู่แข่งของเพชรนนตุน <laughs> รอแอดส่งลิงก์ให้ค่ะน้องหนุ่มอ๋อโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์ให้ป้าดพยาแท้เดี๋ยวคือจับเถอะวะเอ้ยไม่รุ่นครับเออป้าไทยไหมเสือไหมว่าพี่น้องเมืองเสือครับรถห้าลีเออพยาไทยเดี๋ยวคือจับแท้ผู้ใดตัดให้นี่เองเป็นไงพี่น้องเสือไหมเอ้ยอ้วนอ่ะ <laughs> เออเสือไหมโอ้หนึ่งเดียวในประเทศไทยเสือปุ๋ยแบบตัดตัดจากกระสอบเอาเสือข้างในห้องห้องอีกทีหนึ่งเงินบ่อืมเออเออโอ้น่ารักพร้อมทั้งในรูปการ์ตูนพร้อมอย่าลืมนะล่ะมือเอื้อนนั่นอ่าประมาณจะเกือบเกือบเที่ยงกับมาถ่ากันโลดอันไหนพ่อมูฟออกก่อนเท่ากับสิมูฟออกเลยนะครับเอาเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องว่าที่นี่อ่าไงบ่ไงผุนละอันอันโตสุดท้ายเลี้ยงให้เด้อปลาน่ะเลี้ยงมันซ้ำต้นต้นนี้แน่น่ะเออนี่เต้นลงท่านเออ <laughs> ว่าสิบ่เว้าถึงอันเต้นลงทงลงท่านแต่ว่าบ่เว้าถึงบ่ได้พี่น้องบ่เว้าถึงบ่ได้เพราะหลายแห้งเนี่ยนะครับพี่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเกาเหลาเชฟจากภัตตาขอภัตตาคารกับมาดิพี่พี่เชฟมาจากโรงรอกโรงแรมดังในขอนแก่นกับมานะครับพี่เบิ้งหมูเจ้าแม่นบัดล่ะครับนี่อันนี้หลังห้านได้ครับบัดนี้อันนี้หลังห้านนี่อันนี้หลังเวทีนะครับอันนี้หลังเวทีเด้อนะเอออันนี้หลังเวทีนะครับนี่หลังเวทีเวทีกับสีอยู่บริเวณนี่ล่ะพี่น้องครับเดี๋ยวแจ้งข่าวแจ้งข่าวนิดนึงเด้อว่าอ่าถ้าใครเข้ามาแล้วเด้อครับหมายถึงว่าจะต้องอ่าเข้าด้านข้างเด้อบัดที่นี่นะครับจะต้องเข้าด้านข้างเนาะก็คือง่ายๆเลยว่าต้องเดินเข้าข้างๆเอาจะไม่ได้เข้าข้างหน้าเหมือนเดิมแล้วนะเออเดี๋ยวขออนุญาตด้วยพี่น้องอึ๊บอึ๊บ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมพา สวัสดีจ้าอยากไปร่วมบุญเด้แต่อยู่เกาหลีโอ อันส่งใจเอาเด้อพี่น้องเกาหลีเฮากระได เดี๋ยวผมสิพาเนี่ยไปเบิ่งหมองเพิ่นลงไฟประดับพี่น้องเออ งานไม่ใหญ่แน่นะ <laughs> จักพี่น้องยังไงบ่ไงมา เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน ไปชี้จุดซะก่อนว่าหมองเพิ่นสิลงไฟประดับเพิ่นสิลงหมองใดเนาะ นะครับ ส่วนนะครับเอ่อ ไอ้นี่เขาเอื้อเนี่ย ส่วนหมองโครงสร้างอ่าของ อ่าทาง เขาเรียกอะไร ทางหน่วยงานก่อสร้างเราเนี่ยนะครับเพิ่นป้องกันอย่างดีเลยพี่น้องตอนนี้เพิ่นล้อมรั้วแล้วเด้ ตอนนี้คือล้อมรั้วแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยว ไปบอกทีมไฟประดับ นะครับที่จะติดไฟประดับเนาะ เออหน้างานเฮา ว่าตั้งหมองใดจุดใดนะครับ สู่เด้อพ่อใหญ่อ้วนเลยมาบูลลี่ข่อยเด้อ สู่อยู่จ้าไม่ใช่จ้อยปากเออ <laughs> ไม่ใช่จุดแล้วมานี่ เพิ่นก็สิว่าเพิ่นงามแห้งเนาะอันใส่สูทอัน ปานอันหัวเล็กเด็กน้อยแล้วไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ้ยสิว่าเพิ่นสวยหลายย่ายนี่ เออไม่ใช่จุนรามานี่ <laughs> อืม อันเพิ่นใส่สูทอันเอียงก่อนอันแบบเกาหลอกเกาหลีนะเป็นแบบไว้สลอกไว้สรุ่น ไปห้อนเฟื่อนไป หดผักไปโอ้ยสารพัดเห็ดจะเป็นเพิ่นโพด ซื้อสุดเดียวท่าอยู่แปดสิบคลิปพุ่นน่ะจะเป็นโพดคักปานบอดโจซื้องูตัวเดียวท่ายเดียวท่ายอีกคุ้มค่าขนาดเฮ็ดดีจังบักสัง <laughs> เออนี่นี่นี่มาเบิ่งนี่พี่น้อง นี่ นี่ ขออนุญาตนะฮะอึ๊บ อ่า ว่าจังไงก็ อินฟูท่านหนึ่งเด้ เออกระบอกหยอกกันอยู่นี่ดีนะครับจะเป็นนี่มันเป็นเรื่องปกตินะครับข่อยก็คือกันนี่ละ ถ่ายคลิปเดียวข่อยได้ยุบ แปดเทื่อผล <laughs> นี่ นะครับนี่ทีมงานไฟประดับมาแล้ว นี่ ทีมงานไฟประดับ นี่ละมองนี่ละ ใช่ว่าแต่จะบังป้ายขวางก็พอ <laughs> ได้ อ่าฮะ ได้ ยึดดีๆนั่นล่ะ <laughs> ไฟไฟพี่เบิ้งหมอไฟเล่นบ่ พอมันกินไฟหน่อยนึงมันบ่ไฟทุกมือนี่ก็ได้ ฮัลโหล ฟังได้ยาย ก็อยู่น้ำสังอยู่น้ำเพลินนี่ล่ะติดไฟอยู่นี่ล่ะไล่สดอยู่ไล่สดอยู่แม่ เออ โอเค คอยบ่รับโทรศัพท์เราโทรตามคอยไม่ใช่บุตร เออ ผู้ใดบอก เออบ่เป็นหยังดอกมือเดียวหนึ่ง เออ มือเดียวหนึ่ง บ่ได้บังอยู่เพราะอาทิตย์แต่เดี๋ยวนี้ วันเดียวนี่แหละ ซ้ำไปแค่นี้เพิ่นบ่ได้เห็นหลายดอกเพิ่นสิเห็นหลายย้อนเท่าไหร่อยู่นี่ล่ะนี่ จากผู้บ่ฮู้จักก็ได้ฮู้จัก ไม่หรอกบางทีคือจังซี่พี่น้องผู้เฒ่าผู้โถบ้านเฮาน่ะบางคนน่ะคนที่ไม่เล่นไม่เล่นสื่อโซเชียลนี่เพิ่นไม่รู้ว่าบางทีเราไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ บางคนไม่รู้จัก บางจุดได้รู้จัก อาทิเช่นคืออย่างของไทเฮานี่แหละครับพี่น้อง เออบางคนไม่รู้จักบ้านน้องให้ หรือบ่ได้ฮู้จักอยู่อยู่แถวๆใกล้ๆที่เพิ่นก็ได้ฮู้จักจังซี่นะก็ถือว่าเป็นการโปรโมทช่วยกันเพราะว่าอย่าลืมว่าทุกครั้งที่เวลาเราไลฟ์หรือเราพูดนี่ นะครับเราจะพูดถึงว่าอย่างเช่นเลี้ยวลงมาเด้อเลี้ยวข้างไหนเลี้ยวข้างหมู่บ้านเลอนีโอทุกคนก็ได้รู้จักหมู่บ้านเลอนีโอ เออทีเนี้ยถ้าบอกว่าเออหรือพิกัดง่ายๆอยู่ที่ไหนพิกัดง่ายๆอยู่ที่นะครับข้างวัดทุ่งเศรษฐี นะครับมันก็จะได้ฮู้จักกันกันทั่วหน้านั่นละเออนะครับ เลี้ยวไซนะครับถ้าออกมาจากทางพูนนะพี่น้องยังเอาเมืองเก่าโน่นตุนตรงมาปุ๊บฮอดหมู่บ้านเลอนีโอปุ๊บมันก็สิเลี้ยวซ้ายลงมา ตามป้ายตามลูกศรนะครับผมเออหรือถ้าแนะนำง่ายๆว่าอีกทางหนึ่งง่ายๆเลยไปทางไหนตี บอกง่ายที่สุดก็คืออยู่ข้างวัดทุ่งเศรษฐีเลยนั่นนะเห็นบ่ มันก็ เขาเอิ้นว่าอย่างละเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเพื่อให้ อีกหลายๆคนที่ไม่รู้จักหรือไม่เคยที่จะได้รู้จักเพื่อนกับสิริหูจักน้ำกัน นะครับงานเริ่มสามโมงเช้าสามโมงเช้าเป็นพิธีบวงสรวงนะครับทางพราหมณ์ นะครับพิธีบวงสรวงทางพราหมณ์ นะครับก็คือ พิธีทางศาสนานะครับ พอพราหมณ์กับสิผ้าขึ้น พิธีต่างๆโน่นนี่นั่นอีหยังจังซี่นะนะ เออ อ่า นะครับ หาลังเทือนั่น ผู้เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็ค่อนข้างที่จะแบบเอ้ยอันนั้นอันนั้นเด้อจะบังเด้ออันนี้อันนั้นอันนั้นสิกับบ่ว่าเพิ่นดอกผู้บ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้นั่นล่ะ เออผู้เฒ่าผู้บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกนะครับว่า เออเราทำอะไร เอออย่างไรสิเอออย่างเช่นนี่ล่ะอย่าบังป้ายวัดเด้อจังซี่เว้าซื่อๆซะ ส่วนใหญ่น่ะนะนะครับคนมาน่ะบางเทื่อนั่นซุมื้อนี่เขาบ่อ่านป้ายเด้ ทุกวันนี้คนจะไปไหนมาไหนเขาไม่ได้ดูป้ายนะเขาดูที่ไหนดูในมือถือ นะครับเบิ่งในมือถือเบิ่งใน จี พี เอส ส่วนใหญ่ มันมันบอกบ่ได้ดอกซุมือนี่คนขับรถซุมือนี่ นะครับก็คือเขาจะดูใน จี พี เอส เป็นส่วนเป็นหลักอยู่แล้วนะครับว่าเออมันจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพิ่นก็สิเบิ่งใน จี พี เอส นั่นล่ะเป็นหลัก เนาะส่วนป้ายนี่นะครับมี มีได้ส่วนหนึ่งตรงที่หมายถึงว่ามุดอาจจะบ่ชัดเจนนั่นก็ใช่นะครับเขาอาจจะแบบต้องได้ดู แต่ทีแน่ครับบ่สร้างความเดือดร้อนให้แท้ นะครับเรื่องเรื่องประมาณนี้ก็คือถามว่าบังมันบ่ได้บังบ้านนั่นดอกพูดถึงว่าก็ได้คนกับหูจักหลายเติบนึงแหละล่ะ เพราะอย่างเวลาเราไลฟ์เนี่ยอืม อย่างเวลาแท้เฮาไลฟ์หรือเว่ายุ่งสิ ทุกครั้งต้องเอ่ยวัดทุ่งเศรษฐีวัดทุ่งเศรษฐี แล้วในพี่พิกัด จี พี เอส มันชัดเจนมากนะ อืม มันชัดเจนมาก ไอ ไอ้ไฟพี่พี่ประดับขางคล้องฟังในนั่นเด้อ
โอ้ครับ
บ่นี่ละเออนี่ละหิมนี่ละหิมนี่ละไปเรื่อยจนพุ่นละ
ได้ได้ครับ
จนไปเลื่อยหนาวัดไงพุ่นเนี่ย แต่โลนึงพอดีกันละ
มันมีป้ายป้ายว่าด้านด้านเขาด้านในยังเลยไปเลยไปไหมครับหรือ มีป้ายตรงทางเข้าอยู่ตรงสะพาน เลยบีใช่ไหมครับ
เลยวัดไหม
เลยวัด
เจ้าขี้ไปเจ้าสีดอกเลยวัดไปมันจะไปพ่อสามแยก
งานไม่ใหญ่แน่นะวิพะนะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นว่าเพิ่นจะจัดงานน้อยน้อยเดะตอนแรก ผู้ใดเห็นเลาเว้าบ่งานน้อยน้อยเพิ่นว่าอั่นโรงถอกโรงทานก็บ่มีดอกซั้นฮอดมื้ออีหลีอีหลอบัดทีนี้โรงทานก็บักหลายพี่น้อง มื้ออื่นอย่าลืมเด้อจ้าอย่าลืมเด้อใกล้แล้วเด้อมื้ออื่นแล้ววันที่สิบเอ็ดกุมภา เราก็แม่แม่ เอฟ ซี พากันร่วมอกร่วมใจกันไปให้กำลังใจไปร่วมยินดีเนาะกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มื้ออื่น เป็นเสาเอกเสาโทบ้านเพิ่นแล้วเด้พี่น้อง แม่แม่ผู้ใดอยู่ใกล้ใกล้หรือผู้ใดอยู่ไกลอยากมาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมโฮมกับผู้ใหญ่บ้านก็มาเด้อจ้ามื้ออื่นเด้อฮอดแล้วเด้แม่แม่พากันมาตั้งแต่เช้า สามโมงพิธีเริ่มสามโมงมาแล้วก็พู้นล่ะฮอดตีหนึ่งเลยจ้า ม่วนนำกันไปยาวยาว สาวบึงกาฬก็สิไปอยู่เด้อผู้ใดเห็นสาวบึงกาฬก็ทักทายสาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้าแม่แม่เอ้ย สาวบึงกาฬก็สิไปช่วงเช้าก็สิไปช่วงแลงก็สิไปเดะ ผู้ใดเห็นสาวบึงกาฬเต้นหน้าร้านก็อย่าหลอยถ่ายคลิปกันเด้อจ้า <laughs> ไว้เจอกันมื้ออื่นเด้อจ้าแม่แม่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นออกมาบอกข่าวบอกคราวแล้ว เพิ่นเชิญชวนแม่แม่แล้ว ผู้ใดฮักผู้ใดแพงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฮักโตเกียวมิวสิคก็พากันมา มากันเด้อพี่น้องเด้อ มากันหลายหลายมาม่วนนำกันจ้า แม่แม่โตเกียวมิวสิคทั้งหลาย ผู้ใดไปบ่ถูกมาบ่ถูก อั่น คุณหนุ่มแคบหมูเพิ่นก็บอกเส้นทางแล้วเนาะจ้า ปักพิกัด จี พี เอส มาเลยวัดทุ่งเศรษฐีฮอดเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบึงกาฬก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้า